ค่ะส่วนทางด้านนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะกกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆอยู่ร้านทำเมซี่ไสยะเนาะค่ะฝนก็ตกแซะๆอยู่จังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะตอนนี้น้ำก็ ท่วมมาฮอดร้านทำแม่ชีไสยะแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศตอนนี้สดๆใหม่ๆร้อนๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพธงอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ก็ยังให้ได้ทั่วดอกค่ะพี่น้องค่ะธงก็สิเหลืออีกฝั่งนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้หน้าปากทางเข้ามา ฮอดทางนี้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลิวสะบัดสวยงามแล้วค่ะบัดนี้ ค่ะสำหรับร้านท่ามสิใส่ธงธรรมจักรกับธงชาติเนาะค่ะพี่น้องเนาะธงธรรมจักรกับธงชาติ ค่ะคุณละค่ะพี่น้องค่ะน้ำขึ้นมาส้นแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะขอบคุณทุกๆท่านเด้อค่ะสายท่านน้ำใจเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญทุกๆท่านเนาะค่ะที่ได้ซอยแม่ชีไสยะเฮามาเนาะ มันเป็นน้ำแกงค่ะพี่น้องค่ะตรงนี้ก็สิตรงแม่ชีอยู่นี่ก็สิเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเปรียบไปได้ก็คือเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่ง เขานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องตายเบิดแล้วนี่ค่ะน้ำท่วมขึ้นมานี่ ท่วมฮอดอาทิตย์นึงนี่บ่เหลือค่ะพี่น้องค่ะเขานี่ ค่ะบัดนี้แอดก็สิพาไปเบิ่งแม่ชีไสยะเนาะค่ะเช้าๆจังสิเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนเช้าๆเอาสิได้ไปลักถ่ายแม่ชีให้เบิ่งกันนะพี่น้องค่ะว่าเป็นจังไดแหน่ตอนเช้าๆนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกลิ้นแซะๆอยู่ได้นี่พี่น้องค่ะแม่ชีก็โอ้ ขยันคักพี่น้องค่ะบ่อยู่บ่เซาจักเทื่อแม่เพิ่นก็ได้ ทำความสะอาดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เปลี่ยนธงเนาะค่ะทั้งหน้านี่ค่ะก็ขอบคุณคุณแม่สายทองเด้อกับคุณแม่อีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ ไปซอกซื้ออยู่เด้อแม่เด้อ จังใดก็ สาธุเอารถเด้อแม่ผู้ได้โอนปัจจัยมาซอยเนาะค่ะซื้อธงค่ะ พร้อมคุณแม่สายทองเนาะค่ะ อ่าฝนฝนตกลิ้นแซะๆ <laughs> ฝนตกเนาะค่ะแอดก็สิลงไปซอยพื้นที่น้ำท่วมอีกคือเก่าค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ ไปแก้ข้าวกล้องเมื่อวานนี้ลุยเปียกหมดหยอดพี่น้องเมื่อวานนี้ลุยเนาะค่ะ น้ำเพียงแอวพี่น้องค่ะลุยแกะข้าวกล้องแกะอ่าถุงยางชีพพี่น้องเฮาทางอันบ้านพุนทันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะให้ว่าเปียกหมดยอดพี่น้องค่ะน้ำเพียงแอวเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็สิไปต่ออีกค่ะพี่น้องมื้อนี้ ขอบคุณในสายทานน้ำใจที่ซอย เป็นน้ำแพ็คสองแพ็คก็ดีเด้อสิบบาทยี่สิบบาทเนาะค่ะที่ได้โอนมาเนาะค่ะผู้ละร้อยก็ดีผู้ละ หลายร้อยก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้บ่มีก็ ยี่สิบห้าสิบเพิ่นก็โอนมาซอยก็ขอให้บาทใดสลึงใดก็ให้ย้อนกลับไปหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณกับเงินที่กินที่ทานมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเงินที่ทานมา โอ้ ฝนตกลิ้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาถ่ายลักถ่ายพี่น้องนี่ค่ะลักถ่ายเบื้องหลังของแม่ชีไสยะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่รู้เด้นี่พี่น้องว่าเฮาลักถ่ายเพิ่นอยู่นี่ ทางเขาก็อยากเละแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากถ้าฝนหยุดยามใดก็ค่อยสิเอาหินมาลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณมีคุณแม่ท่านหนึ่งได้ซอยหินมาแล้วรถหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะรถหนึ่งก็เก้าร้อยค่ะพี่น้องค่ะหินเนาะ อ่าถ้าเฮาบ่มีปัจจัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้า เป็นหินหินคุกนะคะพี่น้องหินหินดำๆน่ะ ค่ะ คิวหนึ่งก็เก้าร้อยแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้ยแอดเอ้ยอยากร่วมนำเด้เงินแม่คือบ่หลายเนาะว่าซั่นเด้อ ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อถามค่ะบ่ต้องอายเฮ็ดบุญค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องอายทำบุญเนาะค่ะแม่นสิบบาทยี่สิบบาทก็เงินเฮาบ่แม่นเงินผู้อื่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบาทใดสลึงใดก็เป็นของเฮาเบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เฮาสะสมเสบียงบุญไว้เนาะค่ะเพื่อภายภาคหน้าเฮาสิบ่ได้ลำบากค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะเอ๊ะทำไมไม่สวดมนต์กับแม่ชีจะได้เพิ่มบารมีเนาะค่ะขอบคุณในความหวังดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าบ่ต้องห่วงแอดดอกเด้อค่ะแอดอยู่นำสายนี้อยู่แล้วเนาะค่ะสวดมนต์คุหม่องค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นกับแม่ชีไสยะก็ดี วัดพระลิ้นก็ดีวัดอื่นๆก็ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปไสได้สวดมนต์หันเนาะค่ะเพราะว่าแอดอยู่สายวัดเนาะค่ะขอบคุณในความเป็นห่วงเป็นใยเด้อค่ะ เพราะว่าแอดสิอยู่สายพระสายแม่ชีอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ต้องห่วงเรื่องสวดมนต์พี่น้องค่ะเต็มที่กับเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณที่เพิ่นหวังดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดฮัดอ่าคือบ่สวดมนต์นำแม่ชีไสยะเนาะค่ะ ค่ะบ่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าทางแอดมินนี่บ่ว่าดึกบ่ว่าเดินบ่ว่า เช้าบ่ว่าแลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิอยู่ในสิโฟกัสเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังไดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะในสายทานน้ำใจพ่อแม่พี่น้องที่ได้ซอยมาค่ะ โอ้เห็นแต่ หมดไปหมดให้หน้าแล้วบ่พี่น้องแอบถ่ายเบื้องหลัง ค่ะซึ่งเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องค่ะ งูใหญ่เนาะค่ะตกเปะลงมาอยู่อ่ากุดเมซี่เฮาเนาะก็ห้องแอดไปบัดนี้บางแม่เพิ่นก็ได้ล็อกก่อนไว้เนาะล็อกก่อนเพิ่นเข้าห้องน้ำบัดนี้ได้ยินแต่เสียงตกเปะเนาะค่ะเพิ่นก็เลยห้องแอดไปเบิ่งพอออกมาเห็นงูขวางทางหลังหงางอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้โศกโศกโศกสนอก เอฟ ซี ลางคนก็สิบอกเอ้ยเพิ่นฆ่าโศกอยู่หำสิกัดคอตายสิว่าอีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่บ่ยามาหาโตนลงไปอ่ากุดเมซี่เนาะค่ะงูใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเออก็แต่ว่าก็ปลอดภัยเนาะค่ะเมซี่ก็ปลอดภัยงูก็ปลอดภัยค่ะบ่ได้ทำลายแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวเสียคืนภาพให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อคืนภาพว่างูใหญ่เป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นได้ตัวดีตัวเด็ดไปเนาะค่ะสำหรับเมซี่สายยางงวดที่แล้วเพิ่นให้สี่หกมันออกหกสองเนาะค่ะพี่น้องเนาะถือแต่เลขหกตัวเดียวเพิ่นเนาะงวดนี้เอาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขแนวทางทุกตัวเขาได้ลดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องก็บ่ได้ให้งมงายแต่อย่างใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะชี้แนะแนวทางเท่านั้นถือผิดก็อย่าว่ากันค่ะพี่น้องค่ะกับขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ที่ส่งสุดขาวมาให้เมซี่เฮาเด้อค่ะกับข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะแม่นหน่อยแม่นหลายก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะสะสมเสบียงบุญวัตยตกขบวนบุญยตกสะพานบุญค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสแม่นเฮาบ่ได้เป็นเจ้าภาพใหญ่เฮาก็ขอห้อยขอแขนนำเพิ่นเนาะค่ะสิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นเงินเฮาค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องอายทำบุญเนาะค่ะมันเฮ็ดอยู่นำแอดก็ดีเฮ็ดอยู่ไสก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่จ๋าสาธุค่ะ
สาธุลูก
โอ้เป็นยังไงแน่นอนเมื่อคืนนี้ได้ข่าวว่า
ว้ายอันนี้ก็ย่านเพิ่นสนก็จะว่าเฝ้าปลดออกอีกแล้วนี่ย่านเพิ่นมาสน
เออเอาเอาผ้าเอาผ้าออกเนาะ
จ้า
ยันยันพญาใหญ่มาสอดสนเนาะโอ้เดี๋ยวจะให้ภาพให้เบิ่งละเมื่อคืนนี้ก็มาสนเนาะแม่เนาะ
จ้า ตกลงจังได๋ย่างแม่ย่างว่าจะจะครึ่งกระดาษตามทางแม่อยู่นี่
อืมเป๊ะเลย
เป๊ะ
อืม
ก็บ่ตัวใหญ่เลยแต่เสียงคือดังแฮงแท้
อืมมาหยอกติแม่
อีกอย่างหนึงบ่บ่แม่นตกก็สิมาเฮ็ดดังตึกๆนะ
อ่าๆตีหางเล่น
สิมาเฮ็ดให้ได้ยินเสียงคันบ่แม่นตกมาแต่เทิงก็ดี
อืม อืม
แม่ว่าบ่แม่นตกมาแต่เทิง
อืม
นี่เพิ่นบ่ได้บ่ได้ขึ้นสูงแหม
อืม เออเพิ่นมักอยู่น้ำดินเนาะอืมอืมตกใจบ่ล่ะแม่เหลียวมาเห็นเพิ่นตกใจ
แม่น ว้ายก็ตกใจแล้วเนาะบ่ตกใจเลยคนแห่งย้านงูอยู่แล้วคนแห่งย้านงูอยู่แล้วมันก็ตกใจตัว
อืม
ตกใจบ่ตกใจจนเสียงไหลพุ่นเนาะว้ายปู่หรือย่าปู่หรือย่าเนี่ย
เออปูหรือยาบ่เขาเจ้าว่าปูหรือยาอยู่หั่นให้มันกัดหั่นมันด้วย
หัวที่จะได้ขึ้นไปง้ออยู่อันเทิงทั้งกระดังอันพาพุ่นลูก
เออ
<laughs> ย่านได้ วันนี้พ่อดูพ่อดูมาเลยสิมาอัน
แต่
เขาแนวไรคิดไปคิดมาวันนี้
อือ
โอ้ยประตูอันก่อนล็อกก่อนวะ
อือ จังว่าล็อกก่อนค่ะถ้าแม่ค้าหางูเหลือมใหญ่มาสิเฮ็ดจั่งใดสิเข้าไปซอย
ห้องเนี่ยห้องให้เพิ่นลงให้เพิ่นเสียงใด
เออ เออ
ให้เพิ่นอัน
เออ
ตื่นเสียงสิ
ก็สินอนลงควงอยู่หั้นล่ะนะแม่
ไว้โอ้ยอย่าบอกไร
อ่าคันเหลือมใหญ่บ่ไปง่ายเด้แม่ก็ย่อยย่อยอยู่หั้นเด้แต่ว่าคันเราไปหยอเพิ่นเบิ่งดูบัดนี้เพิ่นสิขู่เรา
เอ้ย อัน เรื่องไงนี่คือเห็นสภาพอันตอนลูกเห็นอยู่ธรรมะจองนะ
เออที่ลากมา
คือเห็นอันว่าอันขั้นกินพอดุงอันสิเฮ็ดจังไดแม่คิดย้อนดัง
เออ เออๆมันใหญ่แรงเนาะ
เห็นงูเห็นงูแม่คิดย้อนดังไปหาตอนนั้นเลยโอ้ยขนลุก
เออๆเฮ็ดจั่งใดติ อือๆ อืมคันต่อคนเราเนาะเคยบุญสัมพันธ์กันเคยเฮ็ดเคยสร้างร่วมกันเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อว่าคันเพิ่นมีเวลาเบิ่งคลิปนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อ๋อคิดฮอดคิดถึงอยู่ ค่ะเป็นจั่งใดก็อั่นได้ยินเสียงกี่แก่ฮ้องว่าจั่งใดก็
กับแก่กับแก่น้อย
อืม อืม
สิบ่ทันสิมันเพิ่นหัดห้องไว้จักล่ะ
อ๋อ
บ่ทันได้ยินจักเทื่อ
ค่ะ
อยู่เฮือนโลดอะอยู่เฮือนน้อยโลนัด
อืม อ่าบอกเพิ่นว่าอย่ามาตั๋ว เอฟ ซี อีกเด้อ เอฟ ซี แฮ่งแต่จ้องสิซื้ออยู่เด้
แม่แม่เฮ็ด แม่เฮ็ดอีหยังหน่อย โอ้เอาบอล
อืม
แม่อัน เป็นอันดึงเอาบอลอยู่อันให้หน้าเลาะคอกโมน
อืม อืม
ห้า หก
อืม
ห้าหก
อืม
ห้องเจ็ดเทื่อแม่นับเบิ่ง
อืม
เพิ่นบัดบัดสุดท้ายบัดลงท้ายว่า
<laughs> สิว่าห้าห้าหกเจ็ดห้าหกอีกว่าเนาะแม่เนาะ
แม่ก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่าเพราะว่าอันห้องเจ็ดเทื่อ
เจ็ดห้าหก อืม
แม่ก็คิดว่าเจ็ดห้าหกน่ะ
มาโกงหอกห้องข้อบอกบานนี้บ่ถือให้มันฮู้ไปนะพี่น้องเนาะอ้าวก็เว้าไปซั่นละยามเว้าคลิปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็ใช้วิจารณญาณเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อันของพวกนี้มันเป็นของบุญเก่าบุญหลังเฮาได้เคยสะสมมาบ่ ถ้าเฮาเคยสะสมมาจังได๋เทวดาเพิ่นก็แจกคืนเนาะเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็อย่าไปงมงายซื้อพอหอมปากหอมคอซื้อพอได้แนว
จ้า จ้า
อ่าถูกแล้วพอได้อันตักบาตรหยาดน้ำเนาะแม่เนาะ
จ้าก็เลยปันใส่ทำบุญน้ำ
เออพอได้ซื้อน้ำซื้อในแห่งตอนนี้น้ำท่วม
จ้า
ก็ผู้ใดซอยมาผู้ละน้ำผู้ละแพ็คสองแพ็คตอนนี้น้ำก็บ่ได้แพงเด้อค่ะพี่น้องเด้อแพ็คละยี่สิบห้าบาทแม่ตอนนี้
จ้า จ้า
ค่ะผู้ใดคันซื้อร้านส่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เจ็ดร้อย
สี่แพ็คร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดผู้ใดรวมมาร้อยหนึ่งนี่ก็สิได้น้ำสี่แพ็ค
จ้า
เพื่อที่สิไปซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนาะกับอาจารย์แม่เพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนั้นก็เป็นแม่ชีคือกัน
จ้า
เพราะว่าเฮาก็สิสนับสนุนทางด้านแม่ชีเนาะแม่ดวงสัมพันธ์กันทางนี้เด้ดวงสมพงษ์กันว่าเท่าไป
จ้า จ้า
เนาะซอยเหลือประชาชนยามเพิ่นผู้เพิ่นเดือดร้อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยากก็เฮาก็มีเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าเฮาอย่าไปค่าท้อแท้ว่าเฮาทุกข์เฮายากเนาะแม่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวมันสิมาเองค่ะพี่น้องค่ะถึงเวลามันมาเองเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะนี่ล่ะเห็นบ่แม่ว่าจอจอมคนต้องอดทนยอดคนต้องขยันค่ะพี่น้องค่ะเอาวันนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆค่ะ
สาธุลูก
ลูกบ่อยู่อย่าลอยไปน้ำน้ำเด้อ
ก็บ่แน่แล้วเนาะขนานมา
<laughs> สาธุ
นานมา
อืมบ่ทันมันแล้ว
ท่านท่าน
โอ้
เพิ่นอวยเพิ่นดีข้างให้ซื้อหรอ
อืมเอายองยองมา
อืมขอทางเด้อขอทางเด้อสิไปเปิดก่อนแม่เว้ยอย่าเข้ามาในเฮือนจิล่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs> เอ้ย
ลูกหลานยานแล้วลูกหลานยานแล้ว
<laughs> อ้าวเอาโศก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 เสียละ
อย่าเข้ามาเถอะอย่าเข้ามาเถอะไปไปทางไปทางมัน
เอาไม่ซี่ก็ล็อกก่อนพี่น้องก็จะเข้าไป <laughs> เออ
ไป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  ไปไปทางไปทางมัน
อ่า
ทางไปทางมันเด้อไปไปไป
ตกเปมาได้ใส่แม่
อย่างนี้แต่เสียงเปะลงมาแม่ก็ออกมาจากห้องน้ำยังวะ
อ่า อืม
พูด นี่ไปสาย
ใส่ใส่มีบ่ อืม
ไปทางไปทางมันเด้อเออตัวแนวเนี่ยละลูกอันตอนอันอยู่ใส่ของนั่น
อืม มามา
มันเป็นหางกุด
อืมใส่มาเข้าเข้าเข้าเออออกไปแล้วเอาโซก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  อืม โซกโซกโซก
ไปแล้ว
มันจะหางไวไว อ่า อ่าโซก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 ไปแล้วไปแล้วแล้วไปแล้ว อ่า
นี่คือ ออกมา
โซกเลยโซก
คนแห่งยานคันว่าแนวอื่นบ่เท่าไหร่เด้ออันคนงูนี่โอ้ยานหลาย
อ่า อืม
คนแห่งยานงูเนาะ
อืมเอาสาธุสาธุแม่เอาค่ะยังได้ในห้องกลางดึกกลางดื่นก็ว่า
<laughs> สาธุลูก
ค่ะเอออยู่อยู่ท่าใดมันค่อยตกเปมาใส่
แม่อยู่ในห้องน้ำอาบน้ำ
เออ
อาบน้ำอยู่อันอาบน้ำแล้วว่าสิไปอันสมาธิไปอันเดินจงกรมนะลูก
อ่าอ่า
นี่แต่เสียงเปะ
ค่ะ
มันออกมาครึ่งกระดาษอยู่
เออ แต่เมื่อเมื่อมันพึ่งใส่ตัว
มา บอบอเพิ่นบ่เปิด
เขาจะว่าปู่บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นสิมาซอยสร้างลานถ้ำดอกว่าซั่นได้เพิ่นว่า
จ้า
อ่าให้เว้าดีๆโลดเพิ่นซั่นว่า
จ้า
เอาแต่ได้กระดูกงูจงอางใหญ่มากมื้อนี้
จ้า
อืม เนาะ
สาธุลูก
อืมนั่นได้เฮ็ดได้สร้างอีดีได้เด้อค่ะบัด เอฟ ซี สิคอมเมนต์ว่าแล้วแอดมันสิสุก <laughs> มันสิตอดตายหั้นนะเพิ่นสิว่าเด้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเฮาว่าโศกก็โศกเนาะพี่น้องเนาะ
สูบก็สูบตัวเพิ่นว่าเพิ่นพาว่ากับพาว่าน้ำเพิ่นตัวเพิ่น
เออว่าน้ำเพิ่นแล้วเนาะค่ะโศกโศกเนาะพี่น้องเนาะ
โบราณเพิ่นพาว่ากับว่าน้ำเพิ่น
เหมือนกับอ่ามันสิเป็นสองหัวพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่แม่นมีหัวมีท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หัวกับจักอันใดหัวจักอันใดท้ายจักมันงูอีหยังค่ะพี่น้องค่ะ เนาะก็คันสิฟ้าวเขามาถ่ายแม่ซี่เพิ่นล็อกก่อนพี่น้อง <laughs> แนวนี้แต่ลูกหลานที่เขามาซอยบ่ได้ <laughs> มันก็เป็นแป้นอยู่เด้อค่ะพี่น้องกุดเพิ่นก็เป็นแป้นอยู่บ่บ่เป็นตามีงูเข้ามาเด้
มีมีหมองอยู่
แม่ฮู้น่ะมันจำไว้ฮู้ปิดฮู้นั่นแม่
บ่บ่บ่เป็นหยัง
บ่
เพิ่นบ่ได้เข้ามาทางนี้เพิ่นขึ้นมาทางเทิง
อืม โอ้เพิ่นมาแต่ทางเทิง
สิแม่นตัวได้ยินแต่เสียงตกเปะ
<laughs>
เพิ่นมาแต่เปื่อยใหม่เพิ่นเลยโอ้ยงูอันนี้ขึ้นมันขึ้นสูงบ่วะ
บ่น่านะแม่
เนาะ
แม่นงูนี่มันอยู่ต่ำ
เป็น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 คืองูดิน
เออคันมันงูเขียวน่ะบ่แน่คันงูเขียวมันมักป่ายมักมักปีนงูเขียวนี่มักปีนมักป่ายมาแต่ว่างูนี่มันมักมานำดินนะมานำน้ำพืชงูนี่
แม่น มักปีนมักไป เป็นเป็นงูมาน้ำผืนแต่ว่ามัน มันได้ยินเสียงเป็นเสียงตกนะ
อืม
เสียงเสียงตก
อืม
ตกเป๊ะเลย
แม่เห็นมันก่อนหรือมันเห็นแม่ก่อน
แม่เห็นก่อน
อืม
แม่ย่างออกมาแม่สิมาแม่สิเอา
อืม
ออกมาสิละแม่สิอัน
อืม
ขึ้นไปเอาอัน
อืม
อะไรไปคุณล่ะ
อืมสิไปย่างกรรมฐานเนาะ
จ้ะ
เป็นย่างทวนย่านกรรมฐาน
ให้ ให้ขึ้นกระดาษอยู่
นี่แหละค่ะแม่มันสิมาสนค่ะมันย่ามมันเข้ามาก็สิมาสนแต่ก็เปลี่ยนอาลาดอยู่ดอกไหมเปลี่ยนอืมอืม
บ่สนบ่สนบ่มีหมองสนดอก
อืม บ่มีบ่อนหกเนาะแม่เนาะ
บ่มีหมองเป็นตะงูตะเหี่ยวสนดอก
อืม โอ้เอา
มีแต่ปู่ย่าแหละเพิ่นมาให้โชค
นำโชคเอ้ยอย่าให้เงียบอย่าให้เหงาเด้อพญานาคสิได้ตั้งแต่เป็นงูเขียวเด้
จ้ะ
เนาะปู่ศรีสุโธบ่มาซอยสร้างก็สิได้เป็นงูเขียวเด้ให้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้บ่ได้เก็ดสิว่านะพี่น้องค่ะหอนอันหอนปั่นไปปั่นไปบ่มีเงินเฮ็ดเก็ดเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้เก็ด บ่บ่ได้เก็ดก็เป็นงูเป็นงูหั่นตัว
งูเขียว
พญานาคบ่มีเก็ดก็เป็นงูหั่นแหละ
<laughs> บัดนี้เป็น เออเป็นเป็นขี้กระเดือนนะบัดนี้คันปั่นบ่ได้ก็อันแบบขึ้นลำโตแล้วบ่มีเกล็ดแม่นบ่ทาสีเขียวเป็นเป็นงูเขียวเลย
จ้า จ้า เป็นงูเขียวเลย
อ้าวแล้วปู่ย่าเพิ่นสิมาโปรดมาผายเนาะแม่เนาะคันเพิ่นอยากมาอยู่นำเพิ่นก็สิให้เลขเข้าเลขหยังตัว
จ้า จ้า
บ่ทางใดก็ทางหนึ่งให้ลูกหลานโชคลาภโชคหมานตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่อยจะได้เฮ็ดได้สร้างได้เนาะแม่
จ้า
ค่ะอยู่ซื่อๆบ่มีโชคมีหมานบ่มีผู้ใดมีปัจจัยมาซอยได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
อ้าวบัดนี้ลูกก็สิบ่กวนแม่อีกดอกบัดนี้มื้อเช้าเขาสิมาสัมภาษณ์ใหม่
จ้าสาธุลูก
ค่ะสาธุสาธุแม่ให้แม่ไปย่างกลมๆก่อนนะพี่น้องเด้อค่ะ
จังได๋จังนึงก็
อืม
ไปหาห้อง
อืม
ง่ายไปละ
อืม ค่ะพี่น้องคะ กลางดึกเนาะค่ะแม่ห้องมางูตกเปะลงมาพี่น้องค่ะ งูตกเปะสงสัยเพิ่นหนีน้ำพี่น้องค่ะเพราะว่าน้ำท่วมเนาะค่ะพี่น้องเนาะน้ำท่วมทางล่างถ้ำเพิ่นก็สิหนีน้ำมาตัวเนาะพี่น้องเนาะค่ะ นี่น้ำมากก็เฮ้ยแนวนี้นะคนตื่นนะเนาะพี่น้องเนาะ เขาซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ผู้ใดกับผู้ใดเถอะวะ เห็นงูเนาะพี่น้องเนาะมันตื่นแล้วเด้คนเฮานี่จักมันอีหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ได้ย่านดอกมันทางตกใจจังซี่นะคะพี่น้องค่ะ อ้าวมื้อเช้าค่อยสิไปสัมภาษณ์แม่เฮาใหม่เนาะค่ะว่าได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอน เอฟ ซี แน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใหญ่เติบอยู่